สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้พี่ออมจะมาเมาส์หนังนะคะ หนังเรื่อง Dune ค่ะ หนังใหญ่เวอร์วังอลังการนะคะ สวัสดีคุณอินทัชกับคุณมิสกี้ พี เอส พี นะคะ หลายคนดูมาแล้วนะคะ ได้ดู IMAX หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเขาบอกว่านี่เลยค่ะ Film for IMAX Welcome คุณพีชาเบตนะคะ ที่เป็น member นะคะ SuperFan คลิปนี้ spoil ไหมครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคงจะ spoil กันเต็มที่นะคะ ตอนนี้เราก็แบบเอากลางๆไปก่อนนะคะ เรื่องนี้นะคะ พี่ออมดูใน เอช บี โอ Max นะคะ ไม่ได้ไปดูในโรง เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์และความรู้สึกพี่ออมเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกับคนที่ไปดูในโรงนะ เพราะมันต่างกันใช่ไหมดูในโรงเนี่ยเรานั่งอยู่ในโรงซึมซับกับภาพใหญ่โตมโหฬารเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าฉายใน เอช บี โอ Max ใช่ไหม คือไม่ว่าจอเราจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันก็มีแค่ โฟร์ เค ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น IMAX นี่มันก็จะเป็นเท่าไหร่อะ ซิกซ์ เค ใช่ไหม มันก็อาจจะอารมณ์ต่างกันนะคะ อันนี้เขาเคยทำเป็นหนังมาก่อนที่เดวิดลินช์กำกับนะคะ ซึ่งพี่ออมก็เคยดูเหมือนกัน เพราะหนึ่งชอบไซไฟสองชอบเดวิดลินช์นะคะ ก็เลยพอจะพอจะมี background อะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับที่มากำกับก็น่าสนใจเช่นกันนะคะเดนีวิลเลเนิฟคนนี้เขาก็กำกับหนังมาหลายเรื่องเลยอชอบหนังเรื่องไหนของเขากันบ้างนะคะ พี่ออมไม่ได้ดูทุกเรื่องหรอก ก็เอาเฉพาะเรื่องที่พี่ออมเคยดูขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะคะ ที่เขาเคยทำก็ ชอบหมดนะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เอาเอาพูดถึงเรื่องย่อง่ายๆใช่ไหมก็มีครอบครัวหนึ่งนะคะ ลองให้นึกถึงแบบ Game of Thrones ตระกูลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้รับมอบหมายนะคะ ให้ไปทำเหมืองอีกดาวหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นอีกเพราะว่าเจ้าของคนเก่าก็อาจจะมาขัดขวางได้นะคะ หรือว่าคนท้องถิ่นในพื้นที่ก็อาจจะขัดขวางได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องย่อคร่าวๆของ Dune นะคะ สิ่งที่พี่ออมชอบนะ สิ่งที่พี่ออมชอบรู้สึกว่าภาพสวยนะคะ คือพี่ออมก็ดูแค่ โฟร์ เค นั่นแหละ แต่ภาพมันก็สวยดีนะ อลังการนะคะ เหมือนฝันนะคะ มีฉากมีนิมงนิมิตอะไรมา แล้วไม่ใช่แค่สวยธรรมชาติอย่างเดียว คือบางฉากก็ดูดี ก็มีแบบ มี mood ของในแต่ละซีนมาด้วยนะคะ ตอนที่พี่ออมดูอะนะ รู้สึกว่ามันดำเนินเรื่องช้ามาก เอช บี โอ Max นี่พี่ออมต้องดูสองวันนะคะ วันแรกนี่ดูไม่จบนะคะ กว่าพี่ออมจะอินเนี่ย ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วที่พี่ออมถึงจะแบบโฟกัสอยู่ที่ Dune เต็มๆมานะ แล้วพี่ออมก็รู้สึกว่าหนังมันมันเหมือนมีสองตอนอะแบ่งเป็นสอง part ยังไงก็ไม่รู้ คือ part แรกเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะอิน พอมาถึง part หลังเนี่ยมันเหมือนเล่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วอะแล้วก็จากเสียงที่ sound ที่พี่ออมชอบนะคะ พี่ออมกลับรำคาญนะคะ <laughs> ในตอนช่วงต้นมันก็จะมีแบบเฮเฮจะแบบเหมือน jump scare เหมือนกันนะ แต่พอหลังๆมึงเฮเฮมาอีกแล้วฉันแบบ <gasps> oh my god อันนี้อาจจะเป็นที่ไม่โครงสร้างก็เป็นรสนิยมส่วนตัวนะคะ คุณเอศณชนนนะคะ รู้สึกว่าช่วงหลังช้ามากค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ อย่างที่บอกไปเนื่องเนื่องจากความช้าของการปูเรื่องนะคะ เขาก็จะต้องปูตัวละครด้วยใช่ไหมว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือใคร setting เป็นยังไงนะคะพี่อมคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบดู Dune มาก่อนก็น่าจะพอเข้าใจได้นะคะ แต่ถ้าคนที่รับเรื่องราวชื่อ รับเรื่องราว text มี spice มีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มา ถ้าเขาหลุดไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะโฟกัสกลับมาไม่ได้ว่าเรื่องราวมันอยากจะสื่ออะไรกันแน่นะคะ แต่พี่อมคิดว่า โดยรวมเราไม่ได้ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นเพียงแต่มันดำเนินเรื่องช้าไปไง คนเขาอาจจะ off ไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้นะพี่อมว่าตัวละครค่อนข้างที่จะจืดปกติอะตัวละครเด่นอะไม่จำเป็นจะต้องมีสีสันมากอยู่แล้ว ลองนึกถึงเบลล่าในเบลล่าใน Twilight อะไรแบบนี้คือแบบไม่มีบุคลิกนะคะทิมมี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเหมือนกัน คือเขาจะมีบทบาทอะว่าเขาเป็น the one อย่างลองนึกแฮร์รี่พอตเตอร์อะคือบุคลิกเขาก็จืดเหมือนกัน แต่ว่าเขามีเฮอร์ไมโอนี่เขามีรอนใช่ไหมแต่อันเนี้ยบุคลิกตัวอื่นเหมือนกับเขาสร้างมาเพื่อ move plot นะนะคะ แบบเออพ่อก็ move plot นะ ตัวละครพี่ออมไม่ค่อยอินอะไรเลย ที่พี่ออมชอบตัวละครนะคะ พี่ปลาออกมานะคะ มีคนบอกว่าจำชื่ออะไรไม่ได้เลย พี่ออมก็จำชื่อไม่ได้นะคะ พี่ออมถึงเรียกพี่ปลานะคะ พี่ออมชอบบุคลิกพี่ปลา เพราะว่าตัวละครเนี้ยมันยังมีบุคลิก แต่ที่พี่ออมชอบนะ Lady Jessica นะคะ เออคนนี้จำชื่อได้เฉยเลยนะคะ คือชอบเขาบุคลิกเขาก็ไม่ได้มีมากหรอกเขาก็มี plot device ของเขาเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากบทมันยังมีความแบบลึกลับซับซ้อนยังน่าสนใจอยู่นะ คือแบบเป็นอะไรที่น่าค้นหานะคะ แต่อย่างที่บอกไปคือพี่ออมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสองตอนอะคือถ้าแบบช่วง part แรกมันจบอะพี่ออมจะฟินมากกว่านี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็น part ที่สองแล้วเหมือน episode ที่สองถามว่าพี่ออมยังชอบอยู่ไหมก็ยังชอบ อยากจะดูต่อไหมอยากดูต่อแน่นอน แต่อารมณ์มันเหมือนซีรีส์อะแล้วโน้ตที่จบในใน episode ที่สองเองเนี่ยพี่ออมว่าเขาจบไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะคะ อันนี้ผู้กำกับเขาก็ได้บอกมาเองนะ บอกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นน้ำจิ้ม แล้วถ้าแบบเออรายได้มันดีพอเสียงตอบรับดีนะคะ เขาก็จะทำ part two ออกมา อันนี้บอกเลยผู้กำกับเดนีบอกว่าเป็น appetizer แต่ใจพี่ออมคือแบบ คือจริงๆ ฉันก็อยากจะกิน main course เลยนะ <laughs> แล้วพอผ่านช่วงใน storyline แรกที่พี่ออมคิดว่ามันเหมือนจะ complete หนึ่ง episode แล้วนะ พอมันเริ่มเป็นช่วง episode สอง พอเริ่มเล่า episode สองแล้วเนี่ย เพลงก็เริ่มเสียงประกอบดนตรีเริ่มรำคาญหูพี่ออมนะคะ แล้วพอพอถ้าเราไม่ได้โฟกัสกับมันแล้วเนี่ย เหมือนเราหลุดความสนใจไปแล้ว จิตเราก็จะเริ่มแบบมีคำถามขึ้นมาเยอะๆ ทำไมแม่ยอมให้ประลอง เพราะว่าแม่เขาคิดว่าลูกเขาเป็น the one อยู่แล้วเหรอ หรือว่าคิดว่าลูกเขามี training อยู่แล้ว แล้วตัวละครบางตัวนะคะ ที่ก็จะสามารถแบบมีพลังได้ ทำไมไม่ใช้พลังตรงนั้น มันเริ่มมีแบบคำถามขึ้นมาเยอะไง พี่อมว่าในแง่ world building ในแง่ physical เนี่ย พี่อมว่าเราเห็นชัด เขาทำเลยว่าในแต่ละแต่ละ location เนี่ย มันจะมีบุคลิกลักษณะที่ต่างกัน เราสามารถแยกออกในแง่แบบ physical นะ แต่ในแง่ world building general โดยรวมอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนแบบขนาดนั้นนะคะ มันมีจุดที่แบบทำให้เรา intrigue ทำให้เราสนใจที่จะติดตามต่อ แต่ว่ามันยังเหมือนไม่ค่อยเคลียร์ เอาลองนึกก็ได้ทุกคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกเนี่ยพี่อมรู้ว่าเราเคลียร์กับว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไง บุคลิกเป็นยังไง สิ่งที่เราจะต้องเผชิญคืออะไรนะคะ แต่เทียบกับแฮร์รี่พอตเตอร์มันไม่ค่อยแฟร์ใช่ไหมคนละคนละแนวกันเลย มาเทียบกับ Foundation ก็ได้ ซับซ้อนเหมือนกัน สร้างมาจากนิยายเหมือนกัน แล้วก็มีแต่คนบอกว่าทำเป็นทำมาเป็นหนังทำเป็นซีรีส์ยากมากทำไม่ได้หรอก แต่ว่าได้ดูมาไม่กี่ episode นะคะ เคลียร์มาก Empire เป็นยังไง เขา run กันยังไง ปกครองกันยังไง หรือว่า concept ที่ลึกลับซับซ้อน เราไม่ get กับมันมากหรอก แต่เราพอพอเห็นทิศทางที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ Dune เนี่ยพี่อมรู้สึกว่ามันเป็นหนังครึ่งเรื่องอะอยากดูต่อไหมอยากดูแต่ที่หงุดหงิดก็คือว่าทำให้มัน complete อะมันเหมือนกับอะไรนะ Hunger Game อะ Mockingjay Part วันอะอันนั้นก็หนังห้วนเหมือนกันนะคะ แต่ Mockingjay เขา plan อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ย Mockingjay ก็ต้องมี Part ทู ใช่ไหม แต่อันเนี้ย no guarantee ว่าจะมี Part ทู นะ คือมันหงุดหงิดตรงนี้ไง สรุปสรุปถามว่าพี่ออมชอบไหม ชอบนะคะ แต่ใช้เวลานานมาก กว่าเครื่องจะติดนะคะ แล้วหนังไซไฟที่ slow burn เนี่ย มันไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ บางคนก็จะไม่อาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้ ถ้าคนที่ชอบไซไฟ slow burn นะ แล้วก็ชอบในเรื่องการถ่ายทำหนัง อยากเห็นสเกล อยากเห็นความละเมียดละไมในการทำหนัง ซึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเขาทำออกมาเนี่ยได้ดีมากๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงจริตกับหลายๆคนนะคะ อันนี้พี่ออมให้ rate แบบไปดูในวันที่มีตั๋วลดราคานะคะ ถ้าเราชอบในแง่มุมของไซไฟนะ นี่แหละค่ะรีวิว จะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> เพราะเห็นหลายคนแบบว่าบูชาอันนี้มากนะคะ พี่ออมรู้สึกต่างออกไป แต่พี่ออมไม่ได้มองว่ามันเป็นหนังไง อารมณ์เหมือนมองซีรีส์ อย่างว่าแหละ พี่ออมดูที่บ้านด้วย อารมณ์ความอินอ่ะ มันจะน้อยกว่า เพราะว่าพอดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันในโรงหนังเราทำแบบนั้นไม่ได้ ยังไงดูในหนังก็ได้อารมณ์มากกว่าอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า คุณอยากจะไปหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ในการดูหนังเองก็ มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะ ความเสี่ยงด้านสุขภาพนะคะ ไหนจะด้านราคาอีก แล้วที่พี่ออมคิดว่า พี่ออมคงไม่ดูในโรงก็คือคิดถูกแล้วแหละ เพราะพี่ออมเป็นคนขี้รำคาญ แล้วถ้าดูแบบแห้งๆจืดๆนะนะ น้ำก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ย ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้กิน แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจริตแต่ละคนด้วยนะคะ บาติสต้าเล่นดีไหมครับ ใช้ได้แหละ มันไม่ค่อยมีบุคลิกกับแต่ละตัว อย่างทิมมี่เนี่ย ทิมมี่ก็เป็นแบบ The One จืดมาก ค่อนข้างจะเหยาะ นิดนึงอะนะคะ เหยาะแหยะนิดนึง เวอร์ชันเก่ายังไม่รู้สึกแบบเหยาะแหยะขนาดนี้ แล้วถ้าเขาจะมีบุคลิกบ้าง มันก็น่าจะดีกว่านี้แบบนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ละคนไม่ค่อยมีบุคลิกเลยค่ะ แต่ในโรงดีมากเลยนะคะ ภาพกับเสียงอลังอลังการมากนะคะอ่ะตอนนี้ถ้าใครอยาก spoil ก็ spoil ได้เลยนะคะ พี่อมชอบ Arrival กับ Interstellar ไหมคะ Arrival นี่เป็นหนังของเดนีที่พี่ออมชอบมากที่สุดนะคะ จริงๆสี่เรื่องนี้ชอบทุกเรื่องเลยนะคะ แต่แค่ Arrival นี่ชอบมากเป็นพิเศษ คุณทองโชน Foundation ผมชอบมากเลยระบบสภาสามวัน เออ Foundation โคตรสนุกอะแต่ว่าพี่ออมเบื่อในในในแบบเรื่องราวทะเลทรายนะคะ ทะเลทรายเหมือนกันนะ Dune ก็ทะเลทราย <laughs> คือความรู้สึกของพี่ออมกับหนังเรื่องนี้นะ เหมือนกับที่พี่ออมรู้สึกกับ Foundation นะคะ รู้สึกว่ามันมีจุดน่าสนใจมาก แต่มันก็ยังมีจุดที่พี่ออมไม่สนใจ แต่พี่ออมก็ยังจะดูต่อ อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ Dune กับ Foundation แล้วเราพี่ออมรู้สึกนะ จริงๆอ่ะเขาจะทำให้เป็นแบบทำเป็นสามภาคก็ได้เป็น Dune หนึ่ง Dune สอง Dune สามใช่ไหมค่อยค่อยไล่ๆไปแต่ว่าเขาทำไม่ได้ไงแต่ตัดตอนนั้นไปเนี่ย เซนเดย่าจะออกมาน้อยมาก ไม่งั้นมันขายไม่ได้ไงเขาเขากะจะเน้นขายอยู่ แล้วจริงๆอ่ะพล็อตอะนะ ตอนที่มันออกมาหมายถึงเรื่องนี้ที่เขาเขียนมานะคะ มันก็โบราณโบราณแหละ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ แต่ว่าในยุคนี้เองเนี่ยไซไฟมันเยอะมากแล้วเราก็คุ้นชินกัน พอมันมีคอนเซปต์มาว่า โอ้โห ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็น The One อย่างเงี้ย เราเห็นมาแล้วไง ลุคสกายวอล์กเกอร์ก็ The One ใช่ไหม Matrix ก็มีแบบคอนเซปต์ของ The One Savior to save us all อะไรแบบเนี้ย มันเลยดูเหมือนเก่า ซึ่งจริงๆ ในตอนนั้นมันไม่เก่าไงคะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันดูเชยแล้วก็โบราณมากอะแต่คิดว่าตอนหน้าเนี่ย ผู้กำกับบอกเองว่าของจริง จัดเต็มแน่นอน คือผู้กำกับเขาคงรู้ตัวแหละว่าหนังสไตล์เขาเป็นยังไงนะคะเขาถึงมาบอกคนว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง give up on Dune นะ เพราะอันนี้แค่เป็น appetizer อาหารว่างเดี๋ยวรอ main course นะคะ พี่ออมแค่ หวังได้เจอ main course แต่ว่าได้กิน appetizer นึกออกไม่ได้บอกว่า appetizer นี่มันไม่ดี มันไม่อร่อย เพียงแต่ฉันคาดหวังเป็น main course นะคะ หนังสือเรื่อง Dune เป็น inspiration ของหนัง Star Wars มาก่อนครับ Dune นะคะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย Foundation ด้วยนะคะ คิดดูสิ Dune ก็เพิ่งเอามาทำใช่ไหม Foundation ก็เพิ่งเอามาทำเหมือนกัน แล้วก็บอกทำยาก ขอขาย Foundation หน่อย ถ้าใครมี Apple ที วี Plus แล้วชอบไซไฟแล้วชอบ Dune Foundation มันอันนี้กว่า Dune นะไม่ถึง มันก็ slow burn แต่ว่าไม่ burn เท่านะคะ แนะนำให้ไปดูกันของ Foundation นี่พี่ออมชอบเรื่องราวใน Empire มากนะคะ ของ Terminus ในทะเลทรายนี่แบบ I don't know man แต่ยังอยากดูอยู่ ขายของขายของ คุณทอม Foundation ดูได้แค่สามตอนเลิกดูแล้วครับ ทน Terminus ได้เปล่า แต่อันนี้ก็อย่าไปแบบ อย่าไปด่าคนที่ชอบ หรืออย่าไปด่า คนที่ไม่ชอบนะคะ มันรสนิยมเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะคำสั่งเสียงมีเงื่อนไขแปลกๆไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังรู้สึกว่าโลกของเขาไม่ค่อยชัดเจนหมายถึง world ของเขาอะสรุปแม่จริงใช่ไหมครับ หรือแม่เลี้ยงแม่จริงไม่ใช่เหรอคะ ถูกว่าไม่รู้นะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือเหมือนกับว่าพลังเนี่ยมาจากสายแม่ คนในสายพันธุ์เนี้ยหรือว่าสืบทอดอะไรกันมา จะต้องมีลูกสาวเพื่อจะ control พลังได้มากกว่ามั้ง แต่เลดี้เจสสิก้าเนี่ยประมาณว่ามีลูกชายแต่เก็บเอาไว้ พี่ออมจำได้จากพล็อตอันเก่าอะนะคะ เพราะในพล็อตอันเก่าเหมือนกับมีทะเลาะกับหัวหน้าแม่มดเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกับมีประโยคสองประโยคที่พูดว่า defy the witch whatever นะ คือพลังก็เลยไม่ได้สอนจากแม่มด แต่คือแม่แอบสอนเหรอ แต่พี่ออมยังไม่ get ว่าแบบเสียงนั้นมันมาจากไหน เป็นเสียงของใคร มันเป็นเทพหรือปีศาจหรืออะไรนะคะ ต้องทำการบ้านมาก่อนถึงจะดูเข้าใจครับนะคะ แม่จริงครับ แต่ไม่ได้แต่งงานนะคะ แล้วออสการ์เหมือนไม่ค่อยได้มาทำอะไรเลยนะ แต่ว่าในฉากที่เขาออกมานะคะ ก็ดีนะ ก็ถือว่ามีเป็นแบบจุดจบมี ending อะไรที่โอเคนะคะ พี่ออมยังทำออมมี่ทีวีอยู่ไหมครับ ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่อาจจะกลับไปทำช่วง House of Dragon ดูก่อนนะคะ ว่า House of Dragon เป็นยังไง <laughs> จะจริงๆ Lady ต้องใช้ลูกสาวเพื่อเอาไปแต่งกับลูกชายตัวโกงนะคะทำไมผู้ชายไม่ไม่เอาตัวผู้ชายไปแต่งกันนะเขาเหยียดเหรอเขาเหยียด <laughs> เขียนคำว่าโบนัสก่อนนะคะ โบนัสใครอยากถามอะไรถามมา ขออภัยนะ ถ้าสมมติแบบรีวิวพี่ออมไม่ตรงใจใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่แบบ เออดูแล้วมันก็รู้สึกแบบนี้แหละ คนดูรายได้ในประเทศน้อยไปไหมนะคะ เขาบอก Dune จะถึงสองร้อยแล้วไม่ใช่หรอ ดูเหมือนเยอะเปล่า อยากให้แบบมีคนไปดูให้พอให้ได้ดูภาคสองนะคะ เพราะถ้าดูแบบไม่จบแล้วรู้สึก ค้างคา อารมณ์เสียนะคะ คุณเอ็มสกี้ถ้าเป็นซีรีส์จะ work กว่าเพราะรายละเอียดคำศัพท์เยอะมาก นึกถึง Star Wars ตอนที่ Star Wars ออกมานะคะ มันเป็น episode อะไรก่อนนะ สี่ใช่ไหม สี่ ห้า หก เพราะว่าเขาอยากจะตัดมาในตอนที่มันน่าสนใจเลย แบบทั้งสามภาค ส่วน prequel เนี่ย ที่จะเห็นว่ามันจะ politics เยอะมาก แล้วก็ talking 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 คือถ้า Star Wars เอา prequel ออกก่อนเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็น episode สี่ ห้า หกไหมใช่ไหม คือเขาน่าจะทำแบบตัดเนื้อเนื้อมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำ prequel เอา เพราะอันนี้เหมือนกับว่าอยากอยากได้ main course ใช่ไหม มันอร่อยมากเลยนะ แบบอาหารอย่างเทพเลยนะ แต่กิน appetizer ไปก่อน ภาคสองนักแสดงจะกลับมาเล่นใหม่นี่ก็สำคัญ น่าจะยอมกลับมานะคะ เสียงตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ แล้วก็ฝีมือของผู้กำกับเองของนักแสดงเองคือเราก็เห็นได้เลย ไม่ใช่ไม่เห็นนะคะ เพราะฉบับนี้น่าจะซักสามในสี่ของฉบับเก่า เหมือนพี่ออมเห็นใครเม้นเม้นไว้อยู่ว่าหนังสืออ่ะมันไม่ใช่เรื่องราวในหนังสือมันเป็นแค่ต้นๆเท่านั้นเองอ่ะคือไม่ใช่ทั้งเล่ม ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ คุณณชานนท์บอกครึ่งเล่มแรกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเอาตอนจบใน part นี้มาเล่าก่อนก็คงดีแล้วค่อยอธิบายที่มานะคะ สูตร Star Wars ไง slow motion จนนึกว่าตาแซกกำกับ แต่สไตล์เขาจะเป็นอย่างนี้นะ ธรรมชาติสวยงามของแซกเนี่ยสวยงามแต่บางทีมันมีความแบบ ซี จี สูงใช่ไหมไม่ใช่ไม่สวยนะ แต่คือมีความปรุงแต่งสสูงอ่ะ อันเนี้ยเพิ่มรู้สึกสไตล์งานภาพของเดนีเขาปรุงแต่งดูเหมือนปรุงแต่งไม่สูง ภาพจะมีความแบบธรรมชาติ อลังการงานสร้างนะคะ แล้วเขาชอบเล่นแบบแสงและเงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีบางที่มืดๆแล้วมาสว่างก็จะแบบ <laughs> แสบตาค่ะดิฉันแสบตา เหมือน Game of Thrones ฉบับอวกาศ เหมือนเปลี่ยน setting ของ Game of Thrones แต่ Game of Thrones เนี่ย dialogue เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร snappy มาก ฟุบฟุบคมมาก ชั่วชั่วพูดถึงซีซั่นแรกๆนะ อันนี้นี่ แห้งมาก เหมือน เหมือนกินตุ๊บตับอ่ะ คือแบบแล้วไม่มีน้ำอ่ะ มัน <laughs> แห้งเหือกแต่พอเคี้ยวไปเคี้ยวมาเออมันก็อร่อยนะ แต่คือตอนกว่าจะกว่าดิฉันจะกลืนลงเนี่ยแม่งนานมากนะคะ งงตรงตัวร้ายโดนพิษขนาดนั้นไม่ตาย ดันลอยติดเพดานซะงั้นนะคะ แบ็กกูอะไรมันช่วยเขาหรือเปล่า เขาเหมือนมีพูดอะไรประมาณเรื่องเกี่ยวกับรักษาด้วยนะ แต่พี่อมจำไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> ผมว่าเหมือนเป็น Star Wars เวอร์ชันอัปเกรด เป็นหนังรางวัล แต่พี่อมว่ารางวัลเรื่องงานภาพนี่อาจจะมีสิทธิ์นะคะ เรื่องแบบเทคนิคอะไรต่างๆ เนี่ย อ่ะ มีอะไรอีกไหมไม่งั้นจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองไปอ่านเรื่องราวนางงาม เหมือนจะมีดราม่าอะไรกันต่อนะคะ <laughs> คุณเด่นชัยผมว่า Dune ถ้าจบจบไตรภาคที่เขาวางไว้จะ perfect มากๆครับ ลองชมภาคสองก่อน คือพี่ออมไม่รู้ด้วยซ้ำตามหนังสือเลยมันจะเป็นกี่ภาคอะมันยังไม่เห็น end game ว่าเขาจะไปทางไหนนะคะ วางไว้มีสองภาคแล้วก็มีซีรีส์เหรอคะ ซีรีส์ชื่อ Sisterhood ครับ น่าจะเล่า Bene Gesserit นะคะ ก็ได้อยู่นะ ก็น่าสนใจดีนะคะ หนังสือหลักมีสามเล่ม แต่ถูกคนเขียนมาเขียนต่อสิบเล่มยาว โอเค คลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิป ใครยังดูอยู่นะคะ รายงานตัวกันสิ thank you มากๆเลย I love you นะคะ ขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ คุณเชอร์เบนะคะ ขอบคุณคุณแน็กด้วยนะคะ คุณแน็กอมรยังอยู่หรือเปล่าทิปมาพี่ออมไม่เห็น I'm sorry นะคะมัวแต่บ่นเรื่อง Dune อยู่ แล้วก็กรุณาอย่าโกรธอย่าเคืองนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกจากใจนะคะ คิดต่างกันได้ ไม่เป็นไรนะคะ ขออภัยที่ไม่ชอบเท่าที่ทุกคนชอบกันนะคะ I love you ค่ะ bye.